ตอนนี้ก็มาดูรถ
Road Glide ค่ะ
Road Glide กับ
นี่คือ Road Glide Special กับอันนี้คือ
อืม
Road Glide ST วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบสเปครถกันคันต่อคันเลย แบบละเอียดนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะคราวนี้เราจะดูตรงไหนเนี่ยระหว่าง Road Glide Special กับ Road Glide ST ดูกันยังไงอะครับ
เอาที่ดูด้วยตาก่อน ดูด้วยตาคือมองลงมาตรงนี้แหละค่ะกระเป๋าค่ะ เราจะรู้สึกว่าความยาวรถอ่ะมันจะต่างกันเพราะว่ากระเป๋านะคะ ความยาวรถของ Road Glide ST เนี่ยจะอยู่ที่ 2,405 มิล ก็คือ 240.5 เซนนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าเป็น Road Glide Special จะยาวกว่าค่ะ จะเป็น
คันนี้เนาะ Special เนาะ
Special จะเป็นคันสีน้ำเงิน ต่อไปนี้ Special คือคันนี้นะคะ
ครับ
Special จะอยู่ที่ 2,430 มิล ไม่ได้ต่างกันอยู่
อืม
25 มิลค่ะ
ต่าง25 มิล
ความยาว
ต่างกัน25 มิล
ตัวนี้จะเล็กสั้นกว่า ST จะเล็กสั้นกว่า ส่วน Special จะยาวกว่าค่ะ ส่วนความสูงก็ต้องต่างกันเช่นกันค่ะ ความสูงของ Special เนี่ย จะอยู่ที่ 695 มิลนะคะ แต่ถ้าความสูงของ ST เนี่ยจะอยู่ที่ 715 มิล ต่างกันอยู่ 20 มิลค่ะ
อืมความสูงของตัวรถใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
มันก็ต่างกัน 200เขาเรียกต่างกัน 2 เส้นอะ
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ระยะใต้ท้องรถนะคะ ระยะใต้ท้องรถต่างกันค่ะ 1 เซน ถ้าอย่างตัว Road Glide Special เนี่ยค่ะ ใต้ท้องรถจะอยู่ที่ 130 มิล จากพื้นขึ้นมาถึงใต้ท้อง แต่ถ้าเป็น ST เนี่ยจะยกสูงกว่าค่ะ 140 มิล
อ๋อ ST จะสูงกว่าหน่อย
สูงกว่า ตัว ST เนี่ยจะเป็นรถที่สูงกว่าหมดทุกสเปคจะสูงกว่า ยกเว้นกระเป๋าที่สั้นกว่าค่ะ
อืมครับ
ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเท่ากันค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะ 22.7 ลิตรเท่ากัน อัตราการสิ้นเปลืองที่ทุกคนมักจะถามก็คือ 6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร
6ลิตรต่อ100กิโล
ใช่ มันก็จะตกประมาณ 16 กิโลลิตร
อืม
นะคะ เครื่องยนต์ต่างกันค่ะ เครื่องยนต์ตัว
S
Road Glide ST เนี่ยจะเป็นเครื่อง 117 ค่ะ
ถ้าเป็นตัว Special
ถ้าเป็น Road Glide Special จะเป็น 114 ค่ะ น้ำหนักรถก็ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น น้ำหนักรถของ ST เนี่ยจะอยู่ที่ 382 กิโลค่ะ ส่วนน้ำหนักของ
Special ใช่ไหม
Special แปลกมากเลย <laughs> อยู่ที่ 387 กิโล
ไม่หนักกว่ากันเยอะเลย
5 กิโลเนี่ย
หนักตรงกระเป๋าเปล่าใหญ่กว่าเพื่อนใช่ไหม
หนักกระเป๋ากระเบาะซ้อนใช่เรามีเบาะซ้อน
เออเขาใหญ่กว่าเนี่ยนี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่กว่า
Special จะมีเบาะซ้อนมีพักเท้าคนซ้อนแล้วก็กระเป๋าใหญ่กว่า
เออ เออ
เหมาะสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวค่ะถ้าไปไหนมาไหนคนเดียวเอาตัว ST ก็ได้ค่ะ ส่วนท่อเหมือนกันค่ะท่อไอเสียแบบ2 2ออก2เมื่อกี้เราถังน้ำมันเชื้อเพลิงไปแล้วนะคะต่อไปถังน้ำมันเครื่องความจุน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองเนี่ย 4.9 ลิตรค่ะ
4.9 ลิตรเนาะ
ทั้งคู่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังตัดสินใจเรื่องความสูงเรื่องอรรถประโยชน์การใช้งานเอาข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ
อ่าครับ นะชอบแบบไหนก็เลือกกันนะครับมีสองสีเนาะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอแนะนำเรื่องราคานิดนึง
นะ โอ้
ถ้าอย่างเป็นตัว Road Glide Special นะคะจะมีหลายสีให้เลือกนะคะจะมีทั้งสีดำสีอื่นๆแล้วก็สี two-tone สีดำจะเริ่มต้นที่ 1,658,000 ค่ะ ถ้าสีอื่นๆจะ 1,672,000 ค่ะแต่ถ้าเป็นสี two-tone แบบที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้จะ 1,693,000 ค่ะ
1,600,000เลย
ใช่ต่อไปตัว RGST นะคะก็จะแพงกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ RGST เครื่อง 117 ราคาสีดำจะอยู่ที่ 1,752,000 ค่ะ ส่วนราคาสีขาว White Sand Pearl จะอยู่ที่ 1,766,000 บาทเท่านั้นค่ะมี 2 ราคาถ้าเป็นตัว
อืม
ST เพราะว่ามีแค่2สี สีดำกับ White Sand Pearl แค่นั้นค่ะ เปรียบเทียบได้เลยค่ะ
ครับ แล้วก็สนใจรุ่นไหนชอบรุ่นไหนก็มาดูที่ ศูนย์พระราม
Power ได้เลยค่ะ อยู่พระราม 9 ค่ะ
โอเค